สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะนุกก็จะมา ดูแอปเฉลยทักษะภาษานะทักษะภาษานะ อันนี้แล้วก็เฉลยตามฟ้านะคะ ช่องฟ้ารี่เดอะมูฟวี่นะคะ เฉลยไปก็เดี๋ยวเรามาเฉลยบ้างนะคะ นี่นะคะเราก็กดเข้าไปตรงนี้ ตรง Google นะคะ หรือว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้นะที่อยู่ใกล้ Google ทางขวามือนะ ก็เดี๋ยวเรากดเข้าไปตรง Google นะคะ โอเคแล้วก็เขียนไปว่า ทักษะภาษานะคะ เราลองบทที่ 4 นะ โอเค ก็กดเข้าไปอันแรกนะคะ ที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องภัยเงียบนะคะ ก็มันจะเป็นรูปภาพอย่างนี้นะ นี่นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ จะเป็นแบบโอ้โห เยอะมากเลยนะ โอเค โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมา แคสเกมกันนะ ถ้าว่างๆนะคะ บ๊ายบาย